ไม่ดูถือว่าพลาดนะ เพราะคุณจะพลาดของดีจากแมนคอนเนอร์นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่ติดตามอยู่หน้าช่องและคนที่ติดตามอยู่ในบ้านด้วยแล้วกันนะก็มาครึ่งเดียวแต่ไม่เป็นไรนะ เราเคลมให้หมดเรียบร้อยแล้วนะสำหรับใครที่สนใจนะ อยากจะไปไกลกว่านี้นะ ปัดขวาพาทัวร์เอาชัวร์ๆหน้าช่องผมมีทางเข้าสู่ครอบครัวให้เรียบร้อยแล้วเนาะส่วนวันนี้จัดไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ต้องคัดสรรเองสำหรับวันนี้นะไม่ต้องมองไปไหนไกลเลย เราไปที่ เป แอส เช กับอินเตอร์มิลานกันเลยนะ แม้ว่าชื่อชั้นและศักยภาพทีมโดยรวมจะดูแกร่งด้วยกันทั้งคู่นะ แต่ถ้าเทียบกันดูจากตำแหน่งต่อตำแหน่งนะ และขุมกำลังของผู้เล่นในม้านั่งสำรองนะ มองว่าทางด้านของทีมอันดับ สอง จากลีกอิตาลีอย่างอินเตอร์มิลานนะ พวกเขายังดูเป็นรองอยู่พอสมควรเหมือนกันนะ กับแชมป์ลีกเอิงจากฝรั่งเศสอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะ ที่องค์ประกอบภาพรวมยังดูเหนือกว่านะ รวมไปถึงความพร้อมของทีมก็ด้วยเนาะก็เลยเชื่อว่าเกมนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะไม่น่าจะแพ้นะ อย่างแย่ก็แค่เสมอนะ เผลอๆอาจจะมีขาด เกมนี้จึงน่าไปต่อที่ปารีสแซงต์แชร์แมงหรือว่า เป แอส เอ ของเรานั่นเองนะ ส่วนคู่ถัดมานะก็ไปดูกันที่ลาซิ่งเฟรอนนะกับสปอร์ติ้งกิคอนนะ โดยลาซิ่งเฟรอนนะที่รั้งอยู่โซนท้ายเหมือนจะยอมมาสักพักแล้วนะกับผลงานเขาที่เข้าขั้นแย่เลยนะ แพ้มา สาม จาก ห้า โดยที่ชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น กับเกมนี้นะที่แม้กลับมาเล่นในบ้านที่หลังออกไปแพ้กับอัลบาเซเต้มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ สอง นะดูจะมีปัญหาหนักใจกว่าที่คิดนะ เนื่องจาก สอง แนวรับตัวหลักเองติดโทษแบนนะฮะ ส่งผลต่อทีมเต็มๆเลยนะ ประกอบกับสปอร์ติ้งกีคอนนะที่อยู่ในช่วงที่มั่นใจนะ หลังจากที่เอาชนะกาตาเกน่ามาด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง หมาดๆเลยเนาะบวกกับเกมรุกมองว่าหวังผลได้ในช่วงนี้นะ ก็เชื่อว่าไม่ใช่งานยากสำหรับกีคอนนะ เกมนี้จึงน่าไปที่สปอร์ติ้งกีคอนมากกว่านะ ส่วนคู่สุดท้ายนี้ก็ไปดูกันที่มาลาก้านะกับบูกอสเลยเนาะมองจากอันดับต่างฝ่ายต่างไม่มีแรงกดดันหรือว่าลุ้นอะไรแล้วนะในเกมนี้ แต่ถ้ามองในแง่ของฟอร์มต้องยอมรับว่าทางมาลาก้าเองนะฮะอยู่ในจุดที่ดีกว่านะ กับการชนะ สาม จาก ห้า เกมหลังมานะ แม้เกมล่าสุดพวกเขาจะออกไปแพ้เอลเซ่มาด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อ สอง ก็ตามนะฮะแต่เกมในบ้านชั่วโมงนี้พวกเขามั่นใจอยู่พอสมควรเหมือนกัน กับการชนะมา สาม เกมติดนะ ส่วนทางหญิงบูกอสเองนะอยู่ในช่วงที่ปล่อยจอยเลยก็ว่าได้นะ หลังจากแพ้มา สี่ เกมจาก ห้า เกมนะ และเพิ่งแพ้คาบ้านต่อเลบานเต้มาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สาม นะ เมื่อพิจารณาจากเรทนะเจ้าบ้านต่อครึ่งเม็ดนะ ถือว่าไม่แพงเกินนะ แนะนำว่าไปต่อมาลาก้าหรือว่าสกอร์ต่ำไว้ไม่น่าผิดหวังนะฮะสำหรับคู่นี้ พี่ๆมีความคิดเห็นยังไงนะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะฮะแต่เชื่อก็ตาม อยากถามก็คอมเมนต์ อยากได้ตัวเน้นก็หน้าโปรไฟล์ หรืออยากอยู่สบายนะก็ตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลย รับรองเลยว่าจะถูกใจนะ เพราะว่าในบ้านเขียวของพวกเราก็จะมีตัวเน้น มีตัววี มีตัวชุดให้ และมีอินฟูชั้นนำคอยให้คำแนะนำดีๆอีกมากมาย เพียงเพื่อนๆ พี่ๆนะฮะ แอท เอ็ม บี สิบเก้า นะ และตามมาที่บ้านเขียวของพวกเราได้เลย รับรองเลยว่าจะไม่ผิดหวังนะ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีฮะ